ตอนนี้เฮาก็มานั่งให้กำลังใจเพิ่นงัดทางงัดเนาะเฮ้ยบ่แม่นงัดหน่อไม้เนาะ <laughs> ตอนนี้เพิ่นอุตส่าห์งัดตั้งด้นเนาะสบายดีทุกคนตอนรับเข้าสู่ช่องน้องนาง สาวลาวไต้เนาะมื้อนี้นางก็ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะนี่กำลังเฮ็ดอุปกรณ์สิปาแมงแคงเนาะทุกคน มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิป หนึ่งวันของนางเฮ็ดหยังแหน่เนาะกับ การอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิ ไปเอาแมงแคงเนาะทุกคน เฮาก็เฮ็ดอุปกรณ์ ที่จะเอาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย ว่าในชีวิตประจำวันหนึ่งวันของน้องนางนี่ เฮ็ดหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวตอนนี้นางก็สิไปเอาแมงแคงเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ข้างในเนาะทุกคน เพราะว่าเห็นแมงแคงแล้วเนาะเราก็สิมาแหย่แมงแคงซึ่งเราบ่มีมือกล้องมื้อนี้ นางก็ออกมาหน้าคนเดียวเนาะอยู่หน้าผู้เดียว ก็เลย สิมาแหย่แมงแคงก็สิจับยากๆแน่เนาะอยากสั่นๆแน่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะเราสิแหย่เอาแมงแคง บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ อ่าเนาะแมงแคงบ่ฮู้ว่าทุกคนสิแนมเห็นบ่เนาะ อ่าเดี๋ยวเราสิแหย่ให้เบิ่งกันเลย ก็อยากสั่นๆแน่เนาะทุกคน จับกล่องมือเดียวเนาะ เนาะนายแหย่เนาะ เฮ้ยไปแล้วทุกคน เอาเป็นว่า นางแย่แล้วสิมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่านางได้หลายได้น้อยส่ำใดคันเฮ็ดแบบนี้ไม่แข็งไปเบิดเลยทุกคน <laughs> คือมันสิเนี่ยบ่ถูกเนาะเพราะว่านางจับมือเดียวเนาะอืม ตอนนี้เฮาก็ไปแย่แมงแคงมาเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ คือแย่แมงแคงมันก็แมงแคงก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะทุกคน ก็แย่ได้บ่หลายเนาะเดี๋ยว มาให้ทุกคนเบิ่งว่าได้จักโต นี่เนาะทุกคนเป็นแมงแคงที่เราไปแย่มาเนาะ ก็ได้อยู่ในหนึ่งตำแจ่วแมงแคงเนาะก็พอได้อยู่อืม หลังจากที่เราไปแย่แมงแคงมาแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคน พ่อก็บอกให้มายามใส่เนาะหากเราอยู่บ้านแต่ว่าเราว่าออกมาหน้าอย่าลืมยามใส่ในเด้อแล้วว่า นี่ก็เป็นเสียงรถไถที่ว่าเขาจูบน้ำใส่หน้าเนาะนี่เนาะทุกคน นี่ก็เป็นบอนเฮาสิยามใส่อ่ะ ยามมาแล้วเนาะทุกคนซึ่งบ่มีป้าสักกับตัวเดียวเลย เดี๋ยวเราก็ สิไปเบิ่งหมู่หาหน่อไม้เนาะ เราก็หาหน่อไม้อยู่ อะไรอะไร ชอบหน่อไม้ <laughs>
มาถ่ายเอาคุยนะ
โอ้หายใจแน่นไปกันเนาะ
หลานเนาะ
เพิ่นเกินหาหน่อไม้อยู่เขาก็สิมาจอบเบิ่งหน่อไม้เพิ่นเนาะ แฮ่ โทรศัพท์เฮียเอ้ยเก็บโทรศัพท์ ใส่โทรศัพท์ใหม่ ใส่ธงแล้วเนาะ ใส่ธงไว้
อยาก
โอ้ ได้จักตัวนี่โอ้ยสี่ตัว ตัวทอนี่ก้อยนี่
พอแล้วแค่
<laughs> ตัวทอนี่ก้อยนี่ <laughs> ใหญ่กว่าแขนกูอยู่ <laughs> ตัวเป็นไงมันเนาะ
อุ้ยหน่อยน้ำใหม่เนาะ
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเพิ่นงัด งัด
งัดได้
เบิ่งเพิ่นอันนั้นเนาะ งัดทางงัดเฮ้ยบ่แม่นงัดหน่อไม้เนาะ
งัดก็ได้ มันหน่อยก็ได้
ยังนั่งวินบ่
อืม
เอางัดงัดงัดเออมุดมุดมุด
ถ่ายขนาดนี้ มันก็มางัดเถอะกู
โอ้แบบว่าคนงัดซอยบ่ได้ เดี๋ยวเป็นอายกันยาแล้ว <laughs> เฮ้ยเราคือบ่เห็นครับโอ้ ถ้าเพิ่นเอาขึ้นมาก็เนาะเด้เด้เห็นบ่ แบบว่าสิใหญ่สำได้เนาะเพิ่นอุตส่าห์งัดตั้งโดนเนาะ ตอนนี้กำลังมากำลังหลุนกำลังหลุน
โอ้ยน้ำก็
มามาใส่ละใหญ่สำได้ละ <laughs> งัดตั้งโดนเนาะทุกคน <laughs> ทอตั้งโปรมือนี่ <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็งัดต่อ งัดหน่อไม้เนาะบ่ได้งัดงัด
อะไรงัดงัดอะไรไม่แห้งหาว
เพิ่นว่ามีแห้งสิจักหน่อย
น้ำก็เกาะนี่ก็จะ
เจ็บบ่
ไปเจ็บแล้วก็ไม่แห้งแล้วเนาะ
ไม่แห้งมันว่าน้ำก้อเลย ถึงตอนนี้เฮาก็มานั่งให้กำลังใจเพิ่นงัดทางงัดเนาะเฮ้ยบ่แม่นงัดหน่อไม้เนาะ ตอนนี้เพิ่นอุตส่าห์งัดตั้งด้นเนาะ โอ้ก็ใหญ่เติบเพิ่นว่าก็ได้เพิ่นมักแบบซ้ำนี้เด้ จะมักซ้ำนี้เด้อเนาะ
ไหนจำเกี้ย
นี่เด้จากว่าซ้ำ นี่ เพิ่นกำลังงัดอยู่นี่เพิ่น ได้แล้วบ่ล่ะ พัวหน่อยเพิ่นเอาซ้ำนี่เพิ่นว่าถ้าเบิ่งพัวรวง เอ้ยบ่แม่นพัวรวงแล้วเนาะต้องเอาซ้ำนี่พัวทำอิฐเด้เอาซ้ำนี่ เอาแบบว่าพัวหน่อยบัดนี้ ถ้าเบิ่งเพิ่นเอาออกมาเนาะ ว่าสิใหญ่สิน้อยส่ำใด
เย็บที่หน่อย
เฮาก็มานั่งให้กำลังใจเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เอาออกมาแล้ว อันนี้พัวหน่อยอันนี้
ได้
ในซ้ำนี้เนาะ อันนี้ อันนี้พัวลวง พัวต้องการสีขาวๆแต่ว่ามันก็ได้ซ้ำนี้เนาะ
ใหญ่ใหญ่
สันพัวหน่อยได้ซ้ำนี้
หัวหลานอย่างเดียวนะ
เพิ่นว่ายังมีพัวหลายเพิ่นว่าอ่าถ้าเบิ่งพัวละ เพิ่นกำลังแบบ อ่าแบบกำลังสิเอาพัวหลานะ เพิ่นก็ต้องใส่สมาธินิดนึงในการแบบว่างัดเอานะ
หนักเรียมันก็มากเลย
งัดเปรียบบ่ค่ะสงสัยเฮาต้องไปซอยแล้วมั้งเนาะ พวกบ่ได้แล้วแบบว่าต้องให้พ่อหน่อยพ่อหลวงเพิ่นแล้วไปซอย
อุ้ยหน่อยเงี้ยหน่อยเงี้ยหน่อยค่ะแต่จะฝ่าย
ไหนจะป้ายเพิ่นว่าโอ้แต่ อ่ะถ้าเบิ่ง พัวหลาบ่ตัวนี้
โอ้ยดิ
คักอีหลีป๊าด
เดือดก็
โทษโทษโอ้เสื่องบ่ได้เด้ก็ให้เบิ่งแน่โอ้ คักอีหลีเพิ่นว่าน้อยแต่ว่าแข็งแรงเด็ดเพิ่นว่า
งัดไปได้ก็จะโอ้ยโอ้ย
โอ้มีของโอ้ยโอ้ย
บาดเออ หน่อยว่าคน
อยู่กับเพิ่นแล้วเสียเส้น
อยู่คนบ้านมาเลย
อ่ะตอนนี้เพิ่นสิงัดตัวได้อีก
งัดกระตุกน้ำได้ตรงนี้
โอ้น้อยใหญ่เติบเลยนี่ ตักตะโกะอยู่
อยู่จะสะอ่อน
ตอนนี้เฮากะ สิย่างเมื่อเนาะทุกคน นางเพิ่นได้ผัวหลายคนแล้วเด้เพิ่นงัดตั้งโดน
เจ็บหัว
<laughs> งัดจนเมื่อยวะ
ให้มาใส่เบ็ดเถอะ
อันเล่นางหารักยามเบ็ดเขา
ไม่ยังดอกเถอะ
หลังจากที่เฮาไปยามรอบยามใส่มาเนาะทุกคนก็บ่ได้ปลาสักโตเลย <laughs> มันบ่มีปลาเนาะ เฮาก็ อืมหลังจากเฮาไปยามใส่ไปเบิ่งหมู่หาหน่อไม้แล้วเฮาก็มาสิมาเคียนงัวเนาะทุกคน อืม เพราะว่านางก็เลี้ยงงัวเนาะ เอาขึ้นภูส่วนหนึ่งเลี้ยงส่วนหนึ่งเนาะ นี่ เป็นเล็กเลี้ยงงัวหนึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมาเขียนงัวกันเลยเนาะนี่ งัวเฮาก็อยู่นี่ เห็นไหม อืม เดินตามมันดีกว่ามันจะชนไหม เบิ่งเบิ่งลองลองลอง ไม่เตะนะ งัวนางกะหูเนาะหูทุกตัวเลย เห็นไหมเนี่ย นี่ ไม่ชนด้วย ขี่ก็ได้ กินเนี่ย อ่ะ มาเดี๋ยวเราก็สิไปเขียนงัวเนาะทุกคน แต่ว่าคลิปมื้อนี้นางก็ออกมาเผากะเนาะแล้วก็มาเฮ็ดเวียกหา ของกินของอยากอยู่หน้าเนาะแบบหากินแบบธรรมชาติเนาะทุกคน นี่ก็ว่าสิไปสอนกับหมู่ แต่ว่านางก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคน เพราะว่ามันก็บ่มีมือกล้องหั้นนะทุกคนนางก็จับมากเอ้ย <laughs> จับกล้องผู้เดียวแบบว่าตอนนี้ ตอนนี้นางก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะนางก็โอ้ยแมงวันเฮ้อไม่ใช่ขี้น้ำตอมอยู่ได้ อืม โอ้โอเคนี้ก่อน ตอนนี้นางก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเพราะว่านางก็ สิไปเขียนงัวก่อนเนาะแล้วก็อืมถือว่าการใช้ชีวิตประจำวันหนึ่งวันของนางก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็หากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปของเราคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย